สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกันช่วงเย็นๆนะคะ พี่นาตยาได้กองดินใหม่ เมื่อเช้านะคะ คุณพ่อได้เอามาลงให้นะคะ ทั้งพี่นาตยาแล้วก็ทั้งแม่วาสนาเลย นู่นนะคะ ของแม่วาสนา พี่นาตยา พี่นาตยามานี่แล้ว พี่นาตยา มานี่เร็ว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  เอ้ยเบิ่งเพิ่นยืนกินอ้อย ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ พี่นาตยา ยืนกินอ้อยนะคะ เอ้ยยืนซ้ายขาดำ อันยางรถข้างหน้าน่ะเอาไว้เฮ็ดหยังหือ ขอได้นะ ขอได้นะ ขอได้บ่จักอัน หือ ขอจักอันได้บ่ โอ้ เอายางรถก่อน เอายางรถก่อน อยากได้ยางรถนี่แหม่ คืองาม ปุยลุยคือแท้ เอามีอันน้อยผมตัวนี้ ขอได้บ่นี่ หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน ว้าย เอาไปเฮ็ดหยังหลายแท้ หือ ลื้อแล้วเด้อพ่อเอ้ย ลูกสาวลื้อยางรถแล้วเด้อ โอ้ย หวงคักหวงแน่ยางรถนี่ มาหันดากให้น้องได้หันหน้ามานี่แล้ว โอ้ย อยากได้ยางรถเด้ น้องขอยางรถกลับไปบ้านน้ำเดี๋ยวบ่นี่ หือ ให้น้องบ่ ให้ เอาให้อีแม่กลับบ้านน้ำเด้อ อีแม่สิกลับบ้านแล้ว อีแม่ก็สิลงกลับไปบ้านแล้ว สิบ่คิดฮอดอีแม่บ่ อีแม่หรือพี่นาตยาสิคิดฮอดกันแน่หือ ดูนะคะ สาวสายกินก็อยู่นู่น ยืนกินอย่างเดียวเลยนะคะแม่วาสนา ขอให้แต่มีของกิน ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆนะคะ อากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ ดู มีแต่ต้นไม้เลยนะคะ อ่า ถ้าเราออกไปด้านนอกตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นถนนนะคะ ที่เขา เขา เขาไม่ได้ทำกำแพงไว้นะคะ ตรง ตรงนี้นะคะ เขาทำเป็นห้องไว้นะคะ เป็นห้องแถวนะคะ แล้วก็ถนนนะคะ แม่วาสนา พี่นาตยาแซ่บบอ แซ่บบอ เอายังอีกอะนะ โอ้ย เพิ่นอยู่ไกลกองหญ้าแล้ว เพิ่นก็เลยอันนี้ อยากได้ยางรถ ขอยางรถเด้อ ขอยางรถอันนี้เด้อ โอ้ โอ้ย เครียดละ เล่นดินละ เล่นดินละ
เย็นครับอากาศ ดินใช่ก็น่าจะเย็นดีครับ คืนนี้คงจะได้นอนสบายแล้วครับ
เล่นค่อยๆ อย่าเล่นแห้งเด้อ เบิ่งเบิ่งเขาเอา อย่าเล่นแห้งจะโดนน้อง เล่นค่อยๆ เล่นค่อยๆ นั่นถือกน้องแล้ว เล่นค่อยๆ นั่นนะนั่นนะเออ <laughs> อืม เข่า <laughs> เข่าตาน้อง ลบก่อน
เขาเล่นให้ยังน้องกวาง
เขาเล่นขยายเขาเย็นหลัง
อ๋อ
เบิ่ง ดินเต็มหลังเขาเลย
เป็นความสุขของนาตยา
นอนเลย นอนลงเลย
นอนเลยลูกนอนเลย
อู้อู้อู้
นอนเลยนาตยานอนเลยลูก เกียกเลยเกียกเลย
นั่นละเออ
เอาลงลงลงให้ไม่ต้องกระจายให้ครับ
มวนกุ้ม
เดี๋ยวกระจายเองครับ
<laughs>
เอ้ย มีแห้งนะครับ ตอนเย็นคงจะนอนสบายแล้วครับ นาตยานะครับ
อีพอลงให้อย่างเดียว มีหน้าที่ลงให้อย่างเดียวห้ามรื้อ
ครับ
เดี๋ยวรื้อเอง
แม่นครับ
พี่นาตยา พี่นาตยาจะชอบนอนหอนๆมาฝั่งนี้ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกลางคืนให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าพี่นาตยาไม่ ไม่เคยนอนเร็วเลยนะคะ <laughs> นอนดึกมาก ไปเพื่อนเล่นเอ้ย
ม่วนบ่ลูก
ทางปุ่นก็มีแต่กินเว้ย
สายกินครับ
กินอย่างเดียวกองดินอยู่ข้างหลังบ่สนใจเลย
เบิ่งเพิ่นเล่นเบิ่งเพิ่นเล่น
บ่คือ บ่คือผู้สาวผู้นี้ ผู้สาวคนนี้เนี่ยเอ้ย คุณ หาของกินเหรอ <laughs> แอวดีไทยเวลาขากล้วยห่างนี่เอ้ยฝ่าวปล่อยเลยเนาะแม่วาสนานะคะ ใครจะทำอะไรก็ช่างนะคะ ขอให้มีของกินนะคะ แม่วาสนากินอย่างเดียวเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็น เป็นกองทราย เอาไว้ให้นอนนะคะ แบ่งให้คนละครึ่งนะคะ อืม แซ่บบ่ย่า ย่าแซ่บบ่ เบิ่ง <laughs> โอ้ โอ้ โทรศัพท์เนี่ย น้อง น้องก๋วยเจ๋ง น้องก๋วยเจ๋งเฮ็ดหยังไว้นี่ โอ้ย เฮ็ดให้แม่วาสนาดีแท้ เบิ่งท่าเพิ่นยืนกินหญ้า มักแฮงท่านี่ ท่ายืนนี่นี่มักแฮง ไปเบิ่ง ไปดูพี่นาตยา เล่นดินอีกแล้ว บอกให้นอนเล่นเลย นอนลงไปเล่นเลย แอบเบิ่ง แอบเขาเบิ่ง แอบเบิ่งเขา จ๊ะเอ๋ แอบเบิ่ง แอบเบิ่งพี่นาตยา เล่นดีๆ ห้ามดำลงนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ง่วงนิดหน่อยเพิ่นตบเล่นน่ะ มักคัก ใหญ่แต่โต นอนเล่นแหม นอนลงเลย ค่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูพี่นาตยาแม่วาสนานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะ ถ่ายความน่ารักของพี่นาตยาให้ดูบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ